มีป่ามีผู้มาอั่นอยู่ร้านแล้วก็มาเรื่อยๆเด้อ <laughs> เทศน์ซุมื้อเอาโลดเนาะจักผู้ฟังจักสิได้ส่ำใด <laughs> จักสิได้ส่ำใดจักสิเป็นไปส่ำใดแล้วเบิ่งเอาแต่ละอันแต่ละอย่างออกมานั่นโอ้ยมีแต่แนวสิพ้นทั้งนั้นเลยแต่ว่าคนฟังจักสิพ้นส่ำใด ธรรมะทั้งเบิดมันก็รวมลงตรงที่ความคิดนั่นแหละมันไปไสดอกผู้ใดละความคิดได้เพิ่นก็บ่ทุกข์เท่านั้นแหละ <coughs> พูดถึงว่าความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือเอาความจำเอาสัญญามาเป็นอารมณ์คิดถึงอดีตแล้วก็ปรุงแต่งไปในอนาคตหมุนไปเวียนมาอยู่พอส่ำนั้นแหละถ้าผู้ใดพยายามที่สิรู้ทันความคิดเจ้าของหยุดความคิดเจ้าของได้มันก็จบเท่านั้นแหละในการสร้างกระแสภพชาติต่างๆนานาก็อาศัยสัญญาเอาสัญญามาคิดคิดแล้วก็เกิดอารมณ์เกิดอารมณ์แล้วก็เกิดภพเกิดภพแล้วก็เกิดชาติเท่านั้นแหละ มีเฮามีแต่เน้นเอาตั้งแต่หัวมันคักๆเด้เน้นตั้งแต่วิธีประหารกิเลส วิธีถิ่มกิเลสอย่างเดียวที่เฮาเน้นสูงสุดอยู่แล้วนอกนั้นก็แยกย่อยเป็นกิ่งก้านสาขาในเรื่องของแถมเรื่องการทำสมาธิอาการปิติเพื่อระงับดับความเจ็บปวดทางร่างกายมั่งหรือมีการเว้านิทานเสริมเสริมหยังก็สร้างก็เสริมก็เสริมเข้ามาเพื่อว่าสิให้มันเห็นให้มันรู้ให้มันทันความคิดให้มันทันสัญญาต่างๆสัญทันอารมณ์ต่างๆที่เคยยึดมั่นถือมั่นมาไว้ก่อนทั้งนั้นพูดถึงเรื่องของกรรมเราเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนหลายอะไรอย่างสำหรับผู้บ่เข้าไปศึกษามันก็เลยเป็นคือจังยากมันก็เลยเป็นคือจังบ่เข้าใจในเรื่องของกรรมเรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่บ่ยากหรอกที่ถ้าเฮาเข้าถึงมันแล้วนะรู้จักเบิดแล้ว บ่ว่าสิเป็นอิหยังที่เกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดจากไสความหาทรัพย์สมบัติบ่ได้มันเกิดจากไสเออมื้อนี้แหละหลายอย่างอยู่ดอกสัญญาอารมณ์ทั้งหลายที่เฮานำเข้ามาไว้ปรุงแต่งไว้ก็ไปคุยกับเขาเจ้าที่จักคน นั่นแหละ <laughs> คนเฮาทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่นี่ก็หาอยู่หากินไปถ้าพูดถึงความจริงความสูงสุดแล้วก็แค่หาอยู่หากินไปซ้ำตายหนึ่งเด้รวยก็ตามจนก็ตามแค่นั้นแหละหาอยู่หากินซ้ำตายแต่ว่าสิ่งที่บ่ตายคือใจที่มันมักหมมสะสมความยึดมั่นถือมั่น <coughs> สะสมอารมณ์หาเลี้ยงอารมณ์เบิดไผก็ดีอารมณ์ความยินดีพอใจก็คือปรารถนาอารมณ์แห่งความสุขอย่างเดียวนั่นแหละบ่มีผู้ใดต้องการความทุกข์ดอกถ้าเฮาเข้าใจคำว่ายามใดที่เฮาปรารถนาความสุขอยู่ยามนั้นทุกข์ก็ย่อมแล่นติดตามเฮาก็จ่อเข้ามาทางความคิดของเฮาเองเอ่อเน้นเน้นความคิด <coughs> ถ้ารู้เท่าทันความคิดดับความคิดได้มันก็เศร้าเท่านั้นแหละคนเฮาสุขหรือทุกข์เกิดจากความคิดแล้วก็ไปยึดติดในสิ่งที่คิดแล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นไปดังใจที่เจ้าของเองอยากได้อยากเป็นนั่นแหละมันก็เลยทุกข์ทุกข์เพราะว่าสิ่งนี้ แต่เฮาบางอย่างก็นำออกมาเป็นคำเว้าบ่ได้ยากเฮาไปเห็นเหตุต้นผลกรรมอย่างต่างๆแม้นว่าในอดีตของเจ้าของเองก็สร้างส่วนมากก็เห็นอดีตเจ้าของละมากที่สุดเลยเวลาเฮาระลึกเข้าไประลึกอดีตเข้าไปสลับซับซ้อนเข้าไปเรียงลำดับไปจากชาตินี้หลังลงไปอีกจากหนึ่งลงไปสองสามสี่ไล่ลงไปแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เกิดเป็นพระราชากับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็แค่ว่าหากินกันไปซ้ำตายนี่มาสรุปเอามันซื่อๆเด้นี่แต่ว่าก่อนที่สิตายแต่ละชาติแต่ละภพเรื่องราวต่างๆนานามีตั้งแต่หามาบำรุงบำเรอความรู้สึกเจ้าของเอง หาเลี้ยงความรู้สึกรู้สึกหยังรู้สึกความพอใจตัวเดียวถ้าว่าพอใจก็เอ่อหาวิธีกำจัดเขาเพื่อให้มันถูกใจเจ้าของคือเก่า <coughs> นั่นว่าศัตรูจังซี่ก็บ่แม่นศัตรูผู้อื่นดอกก็ศัตรูความรู้สึกเจ้าของเองนั่นแหละศัตรูทั้งหลายเกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเองจากการทำให้ถูกใจเจ้าของเองนั่นแหละศัตรูทั้งหลายเกิดขึ้นจากตัวนี้คือเก่านั่นแหละ <coughs> ศัตรูที่ร้ายกาจก็คือใจเจ้าของเองบ่มีผู้อื่นใดดอกเจ้าของล้วนๆถ้าอยากดับทุกข์ก็ต้องพยายามรู้เท่าทันความคิดของเจ้าของให้มันได้หาเหตุหาผลในการที่สิเฮ็ดให้คนเกิดต่อไปหรือเฮาเองนั่นล่ะเกิดต่อไปเกิดเพราะว่าหยังเกิดเพราะว่ายึดหยังยึดสัญญาอารมณ์นี่แหละยึดความพอใจของเจ้าของเอง จึงกระทำการไปต่างๆนานาคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสิบ่กลับคืนมาให้ผลกับเจ้าของทำดีก็ได้ผลกับเจ้าของทำเลวก็ได้ผลกับเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากเจ้าของเบิดเลยเจ้าพญาจิตตราชทั้งหลายก็คือเฮาเองนั่นแหละ <coughs> มารผู้มีฤทธิ์ก็คือความคิดของเจ้าของเด้อ บ่แม่นผู้ใด เอ่อ ธรรมะทั้งหลายที่แสดงออกไปแต่ละอันแต่ละอย่าง เพิ่นแสดงให้ฟังซื่อๆเด้ ส่วนการขจัดทุกข์คือตัวเฮาเองต้องนำมาขจัดตัวเองเด้ บ่มีผู้ใดขจัดทุกข์ให้ไผได้ สุขให้ไผได้พร้อม <coughs> เจ้าของเองต้องเป็นผู้นำเข้ามาแล้วก็พินิจพิจารณาหาเหตุหาผลมันลงได้จนว่ามันว่าง ออกจากสัญญาอารมณ์ต่างๆนั่นแหละ ว่างออกให้มันได้ ถ้าว่างบ่ได้ก็เป็นไปจังซี่แหละ ทุกข์อยู่กับความคิดนั่นแหละ บ่มีผู้ใดขจัดให้ไผได้เด้อ ในระหว่างความสุขและความทุกข์ เอ่อ สุขก็เอาให้กันบ่ได้ ทุกข์ก็เอากันบ่ได้ เจ้าของผู้เดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้น้อมมันเข้ามา ทั้งสุขและทุกข์นั่นคือความยึดมั่นถือมั่นทั้งเบิดนั่นแหละ เว้าโดยรวม เว้าโดยรวมว่าทั้งสุขและทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ความอยากได้ดังใจเจ้าของ ความพอใจของเจ้าของ จึงดิ้นรนแสวงหา เอ่อ ทำลายและทำลายหยังก็แล้วแต่ก็เพื่อสิมาบำรุงความสุขของเจ้าของเอง หรือความพอใจของเจ้าของเองโดยถ่ายเดียว สิเบียดเบียนสิรังแกไผก็แล้วแต่ ก็เพราะว่าเฮ็ดให้มันถูกใจเจ้าของนั่นเอง ฉะนั้นศัตรูที่ร้ายกาจก็คือความคิดของเจ้าของนั่นแหละ ใจเจ้าของเอง บ่มีผู้ใดมาเป็นศัตรูเฮาได้นอกจากตัวเฮาเอง <coughs> คำสอนจึงมีมากมาย วิธีการการให้ทานจังซี่ก็เพิ่นก็สอนเพื่อว่าให้สละความยึดมั่นถือมั่นภายในสุขของเจ้าของเองนั่นแหละ แล้วลองสละของภายนอกซะก่อน สละของภายนอกย่อมนำเข้าสู่ของภายใน ของภายในคือยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของนั่นเอง ตัณหาคือความอยาก อุปาทานก็คือความยึดนั่นแหละ เพิ่นให้รักษาศีล เออ ก็เพราะว่าถ้าศีลถ้าเฮารักษาดีแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็กลับมารักษาเฮาเองล่ะ การรักษาศีลก็คือการบ่เบียดเบียนผู้อื่น บ่ไปลักไปฆ่า บ่ไปตั๋ว บ่ไปกินเหล้าเมายาอิหยังกับผู้ใดทั้งสิ้นแหละ เออ เมื่อมีความปลอดภัย มีความอาถรรพ์ มีความร่าเริงเรื่องของศีลแล้ว มันก็สบายใจไปทางใดมันก็รู้สึกว่าบ่มีอันตรายกับเจ้าของ เพราะว่าเจ้าของก็สบายใจแล้วเรื่องนี้ เรื่องศีลเนี่ย ต่อมาก็เป็นการภาวนาเนี่ย ทานศีลภาวนา ภาวนาก็คือมาการเบิ่งใจของเจ้าของ เฮ็ดให้มันเกิดสตินั่นเอง เกิดสติ เมื่อระลึก ระลึกนึกถึงสุขกับทุกข์ ระลึกนึกถึงการกระทำของเจ้าของเอง ระลึกนึกถึงสัญญาและอารมณ์ทั้งหลายของเจ้าของเอง แล้วก็หาเหตุแห่งทุกข์ ผู้อยู่เบื้องหลังของความทุกข์ของเฮาเองเป็นไผ เออ เฮาสิเข้าใจว่าเป็นนำผู้นั้น เป็นนำผู้นี้ สัตว์นั้นสัตว์นี้ เป็นนำฤกษ์งามยามดีนั่นนี่ก็แล้วแต่ แท้ที่จริงแล้วก็คือเจ้าของเองนั่น เหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลาย ผู้อยู่เบื้องหลังของความทุกข์ทั้งหลายก็คือความยึดมั่นถือมั่น ความอยากและความยึด ตัณหาและอุปาทานของเจ้าของเนี่ย บ่แม่นผู้ใดเลย ฉะนั้น ฟังไปแล้วก็ไปพยายามน้อมเข้ามาคิด คิดหยังก็คิดถึงเจ้าของเองล่ะที่กูกำลังทุกข์กูกำลังหมกมุ่นวุ่นวายอยู่นี่แม่นไผเฮ็ด เจ้าของได้คิดขึ้นมาเอาเอง แต่เจ้าของดีมันบ่มาเกิดดอก สิมาเกิดเฮ็ดหยังถ้ามันถึงที่แล้วมันดีแล้วเออ มีแต่ความหลงทั้งเบิดนั่นแหละเฮ็ดให้คน ทำลายและทำลายซึ่งกันและกัน ความบ่รู้ ว่าอวิชชาเป็นปัจจัยมันเกิดสังขาร ความบ่รู้ของเจ้าของเองแหละที่คิดไปต่างๆนานาดีมั่งเลวมั่งขึ้นไป ที่นี่ก็ ยึดเอาในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วก็กระทำตามน้ำสิ่งที่ตัวเองคิดคนเฮาสิเป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองคิดนั่นแหละถ้าหยุดยั้งชั่งใจบ่เป็น เอ่อ เว้นไว้เสียจากธรรมของพระพุทธเจ้านอกนั้นบ่อาจสามารถแก้ทุกข์ได้ดอก มีธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถแก้ตนแก้ทุกข์แก้ตัณหาแต่อุปทานและความ ดับทุกข์ได้ ฉะนั้นเฮาอยู่กับมันโดยบ่ต้องทุกข์ก็ได้ตัว เพราะทุกอย่างทุกคนเดินทางไปหาความตายเบิดล่ะอยู่นี่มันมีหยังจีรังยั่งยืนจักอย่างดอก เดินทางไปตายเบิด บ่มีแนวสิจีรังยั่งยืนแม้แต่โลกนี้ถึงกาลเวลาของมันมันก็ดับคือกัน สิไปว่าหยังประสาชีวิตเขาหรอ ชีวิตของคนเขาหล่อแค่แหล่ซ้ำนี่แหละ แม้แต่โลกแท้ๆมันก็ยังสิเดินทางเข้าสู่กาลเวลาแห่งความแตกดับ ชีวิตของคนแต่ละคนก็คือกันน้อยๆหนึ่งเด้ เฮาขึ้นไปในสู่ที่สูงเฮาเหลียวเบิ่งโลกเบิ่งจักรวาลแล้ว ในจักรวาลหนึ่งๆเฮาเห็นเรื่องเบิ่งโลกของเฮาก็ยังแทบสิบ่เห็นซะด้วยซ้ำไปเป็นแค่ธุลีอันหนึ่งนิดเดียวเฮาสิมายึดอีหยังกับสิ่งเหล่านี้นะ กระจายไปหาจักรวาลบัดนี้ เอออนันตจักรวาล คือจักรวาลเฮาล่ะเพิ่นว่ามีสี่โลกก็เป็นจริงดังนั้น ก็มีสี่โลกอีหลีแต่ว่าโลกมนุษย์อันเดียวนี่ของเฮาที่มายึดอีหยังกับตัณหาอารมณ์ของเจ้าของนิดเดียว แสนโกฏจักรวาลเข้าไปอีกมันมีจักโลกบัดนี้มีบริวารแต่ละอันแต่ละอันเป็น สองพัน สองพัน มองออกไปไกลๆแล้ว จึงบ่เห็นได้มีความหมายอิหยังอีกต่อไปเลยล่ะ ว่าสิไป ทุกข์เฮาก็อยู่กับมันโดยบ่ต้องทุกข์ก็ได้ตัวเพราะว่าเฮาบ่ถือมันถ้าบ่ถือแล้วมันก็สบายนั่นล่ะมันก็บ่หนักนั่นแหละอิหยังที่มันหนักก็วางลงซะติ มันสิเฮ็ดไปอย่างอื่นๆก็เกิดกลายเป็นความผิดความ พยายามเฮ็ดให้ผู้อื่นให้ถูกใจของเจ้าของพยายามให้ผู้อื่นมา กระทำให้ตามใจเจ้าของได้หรือไปเอาความสุขและความทุกข์มาจากปากผู้อื่นบ่การกระทำของผู้อื่นบ่บ่มีทางที่สิขจัดได้ธรรมบ่มีความหมายสำหรับบุคคลจังซั่นแม่นสิเข้าวัดอยู่ก็สร้าง เข้าก็เข้ามากซั่นแหละเออ บ่ได้ต่างกันดอกกับคนฟังธรรมไปนรกคนตกปลาไปสวรรค์ คือคนฟังธรรมไปนรกนะเขาเข้ามามาถวายอาหารจังซั่นจังซี่เพิ่นแสดงธรรมเทศน์แสดงธรรมอยู่ปึ๊บ แต่ว่ามีคนผู้หนึ่งตกปลา อยู่ข้างๆวัดนั่นแหละ คนฟังธรรมเหลียวออกไปเห็นเขาล่ะ บ่รู้จักวันศีลวันพระบ่จักบาปจักบุญเอ้ยส่วนมึงปึกมึงหนาเนาะจมให้เขาทั้งๆที่ของอยู่ต่อหน้าพระนั่นแหละเพิ่นก็แสดงธรรมอยู่แต่ว่า ตอนนั้นเอาจิตใจไปตกนรกล่ะไปหาตำหนิผู้อื่นพุ่น บ่จักบาปจักบุญบ่จักเข้าวัดฟังธรรม ส่วนคนไปหาปลาโอ้ยผู้ข้า เฮ็ดจังใดสิมีโอกาสได้เข้าวัดฟังธรรมคือเขาเจ้าเนาะด้วยวาสนาของผู้ข้าเป็นคนทุกข์คนยาก หาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงบิดามารดามาจังซี่ สาธุเด้อนี่ขอให้ข้าพเจ้าจงได้ยินได้ฟังธรรมขอให้ข้าพเจ้าได้มาทำบุญเหมือนดังบุคคลทั้งหลายเหล่านี้คนตกคนสิทธิ์เบ็ดเลี้ยวเข้ามาเบิ่งคนในศาลาฟังธรรมอยู่น้อมจิตเข้าไปในทางให้เจ้าของสงบเองแต่ว่าคนฟังธรรมเสือก ไปตำหนิผู้อื่นเสยอยู่นั่นนั่นแหละมันมีความหมายหม่องใดล่ะ ถ้าบ่น้อมเข้ามาหาเจ้าของเบิดทุกอย่างอยู่ที่เจ้าของบ่ได้อยู่ผู้อื่น คนตกปลาก็ตายมื้อนั้น แต่ว่าน้อมจิตเข้ามาเพื่อที่ ว่า ขอให้ได้มีโอกาสได้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมคือหมู่ที่อยู่ในศาลาแต่พวกที่อยู่ในศาลาคนผู้นั้นกลับออกไปตายเสือกไปนรกเสยอันนี้แหละจังว่า มันขึ้นอยู่กับไผมันขึ้นอยู่กับตนเด้มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับคำสอนของผู้ผู้ผู้นั้นผู้นี้สิ หรือขึ้นอยู่กับพระพระสิดึงไปก็บ่แม่นเด้เจ้าของเด้เฮ็ดเจ้าของเอง นั่นแหละมันว่า อิหยังสิสำคัญเท่ากับใจของเจ้าของ เบิดศาสนานี่รวมลงแล้วคือจิตตัวเดียวนั่นแหละถ้าเฮาสังเกตจิตแล้วเฮาก็สิรู้ในจิตของเจ้าของเองผู้ใดอยู่เบื้องหลังแห่งความทุกข์ของเจ้าของผู้ใดอยู่เบื้องหลังความกังวล ความอยากของเจ้าของเบิดน่ะกังวลอยากให้เขาเป็นซั่นอยากให้คนผู้นั้นเป็นจังซั่นจังจังซี่ให้มันถูกใจเจ้าของจังสิมีความสุขเป็นไปบ่ได้บ่มีทางก็แล้วกัน ฉะนั้นจงรู้เท่าทันเทิงสุขรู้เท่าทันเทิงทุกข์รู้เท่าทันเทิงอุเบกขาพุ่นล่ะ รู้เท่าทันเบิดทุกอย่างถิ่มละละละไปเรื่อยๆคำว่าละถ้ารู้แล้วมันก็ละของมันเองล่ะมันแค่คำเว้าอันนี้ เออมันว่างมันว่างแนวใด บุคคลที่ท่านล่ะสิรู้เอง ไปปรุงแต่งให้ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดให้ถูกใจเจ้าของอยู่หั่นมันมีทางก็แล้วกัน เข้าใจว่าล่ะ อย่าคำใด คู่ปึก บ่ต้องไปมีสมองอิหยังคิดเด้อรู้จักว่า นิ่งเงียบไปโลดเข้าใจว่านิ่งเงียบละจบละรู้จักว่าล่ะ <laughs> เอาพอ
สาธุ